สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น BROOK หรือว่าบริษัท บรุ๊คเคอร์ กรุ๊ป จำกัดมหาชน กับการอัปเดตข่าวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของตัวบริษัท จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นที่อยู่ในตลาด MAI อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีข่าวที่น่าสนใจด้วย นั่นก็คือหุ้น BROOK นะครับ หรือว่าบริษัท บรุ๊คเคอร์ กรุ๊ป จำกัดมหาชน สำหรับหุ้น BROOK นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในตลาด MAI นะครับ แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมธุรกิจการเงิน ซึ่งธุรกิจของเขานะครับ ก็คือให้บริการด้านข้อมูล หรือคำปรึกษาด้านธุรกิจแล้วก็การเงิน การลงทุนนะครับ รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษาอิสระให้กับองค์กรชั้นนำทั้งในภาครัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย โดยล่าสุดนะครับ ผู้ถือหุ้น BROOK ก็มีการอนุมัติจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนแบบ RO จำนวน 1.36 พันล้านหุ้นนะครับ แล้วก็จะมีการแจกวอลเลนต์ฟรีอีก 2 รุ่นนะ ก็คือรุ่นที่ 6 แล้วก็รุ่นที่ 7 นะครับ เพื่อเตรียมเงินระดมทุนลุยธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เพื่อกระจายความเสี่ยง ซึ่งเดือนนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าเทรนด์ของคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือว่าเหรียญดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับในช่วงนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกัญชงกัญชาถูกไหม ตอนนี้กัญชงกัญชาก็ เหมือนจะสงบลงแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมาเล่นหุ้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกเหรียญดิจิตอลพวกนี้นะครับ พวกคริปโตเคอเรนซีอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนอย่างหุ้นสิรินะครับ ที่มีข่าวว่าจะไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกันเลยนะสำหรับหุ้น BROOK ซึ่งการเพิ่มทุนนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มทุนแบบ RO นะครับ ก็คือให้สิทธิ์แก่ผู้ถือหุ้นรายเดิม ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้ถือหุ้นเดิมก็คือหมายความว่าเราถือหุ้น BROOK ไว้เนี่ย จนหุ้นมันขึ้น XR นะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนนั่นเอง โดยอันนี้นะครับ หุ้น BROOK เนี่ยก็มีการขึ้น XR ไปแล้วนะ ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับ ซึ่งก็ขึ้นไปเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับ เขาให้สิทธิ์อย่างนี้นะครับ ก็คือ 5 หุ้นเดิมเนี่ยจะสามารถซื้อหุ้นใหม่ได้ 1 หุ้นนะครับ ก็คือถ้าเรามีหุ้น BROOK อยู่ 5 หุ้น เราก็จะซื้อหุ้น BROOK ที่เป็นหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยได้ 1 หุ้นนั่นเองนะครับ โดยราคาใช้สิทธิ์ก็คือ 40 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งราคาเพิ่มทุนอยู่ที่ 40 สตางค์นะครับ ถ้าเอามาเทียบกับราคาบนกระดานณปัจจุบันเนี่ยก็คือ 79-80 สตางค์ ก็หมายความว่าคนที่ได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับถือว่าแบบได้ทุนที่ต่ำมากๆเลยนะครับเพราะว่า สมมุติเข้าไปซื้อนะครับตรง40สตางค์แล้วถึงวันนั้นเนี่ยวันที่หุ้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตเรียบร้อยแล้วราคาบนกระดานเนี่ยยังไม่มีการปรับร่วงลงมานะครับแน่นอนว่าก็จะมีกำไรประมาณเกือบเท่าตัวถึงเท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับก็ต้องมาคาดหวังกันอีกทีนึงเพราะว่าระยะเวลาการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับก็คือวันที่ 21 มิถุนายนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 นะครับก็อีกประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นะหลังจากวันนั้นไปเนี่ยกว่าหุ้นจะเข้าพอร์ตอีกนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าราคาของหุ้น BROOK เนี่ยจะปรับขึ้นหรือว่าจะมีการปรับตัวลงมาจนหาราคาเพิ่มทุนนะครับซึ่งอันนั้นก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ปรับตัวลงมาหาราคาเพิ่มทุนเนี่ยแล้วมันยังปรับตัวขึ้นไปอีกเนี่ย อันนั้นก็จะเป็นโชคดีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะการเพิ่มทุนนะครับในภายภาคหน้านะครับในระยะยาวมันก็จะมีในเรื่องของ dilution effect เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีนึงนะสำหรับใครที่สนใจในตัวหุ้น BROOK อะไรประมาณนี้นะครับเราต้องมาศึกษากันเพิ่มเติมอีกทีว่าหุ้นมันเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของราคาหุ้นในอนาคตมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะทีนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะหลังจากที่หุ้น BROOK นะครับมีการเพิ่มทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะได้รับเงินจากการเพิ่มทุนอยู่ที่ประมาณ546ล้านบาทนะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มทุนแบบ 100% เลยนะก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในการเพิ่มทุนเนี่ยมีการไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบทุกคนเลยอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะได้รับเงินประมาณ546ล้านบาทนะครับ ทีเนี้ย ผมเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเขามีการแจก warrant ด้วย 2 ครั้งนะครับซึ่งเขาขึ้น XW ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2564 นะครับคือวันเดียวกับวันที่เขาขึ้น XR เลยนั่นเองนะก็เป็นการขึ้น XW เพื่อแจก warrant ทั้ง 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่ 6 แล้วก็รุ่นที่ 7 รุ่นที่ 6 เนี่ยมีอายุอยู่ที่ 3 ปีนะครับส่วนรุ่นที่ 7 เนี่ยมีอายุอยู่ที่ 5 ปีนั่นเองนะครับซึ่งการแจก warrant เนี่ย warrant ก็คือการเพิ่มทุนอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มทุนในระยะยาวนั่นเองก็หมายความว่า ตัวบริษัทก็ยังไม่เร่งรีบที่จะใช้เงินลงทุนตรงนี้นะครับก็เลยแบบใช้เป็นการเพิ่มทุนแบบ warrant แต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับมองว่าการแจก warrant เนี่ยก็อาจจะเป็นการเรียกความสนใจเนาะเรียกความน่าสนใจให้กับหุ้น BROOK ซะมากกว่านะเพราะว่า warrant เนี่ยมันสามารถนำมาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับมันสามารถเอามาเก็งกำไรอะไรพวกนี้ได้อีกนั่นเอง บวกกับ story ของตัวบริษัทด้วยนะครับที่มีการจะเข้าไปเล่นในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับแน่นอนว่าราคาต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาและมันก็จะมีผลในเรื่องของ warrant ด้วยนะครับผมคิดว่า warrant เนี่ยราคาก็น่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะแต่ว่าเราก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่า warrant ของหุ้น BROOK เนี่ยทั้งรุ่นที่ 6 แล้วก็รุ่นที่ 7 เนี่ยมีราคาการใช้สิทธิ์เป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับต้องไปดูตรงนั้นประกอบด้วยนั่นเอง ทีนี้เราไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับมาดูในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 นะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 264.62 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 182.14 ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็คือ 3 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะครับหรือว่าไตรมาส 1 ปี 63 เราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทนะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ 52.58 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ พอคิดเป็นกำไรสุทธิก็จะพบว่าตัวบริษัทก็ขาดทุนสุทธินะครับอยู่ที่ 309 ล้านบาทนะครับคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ 5 สตางค์ต่อหุ้น เพราะฉะนั้นนะครับก็หมายความว่างบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 เนี่ยก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปดูในส่วนของไตรมาสที่แล้วก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าก็พยายามจะดูให้เร็วที่สุดนะครับก็เป็นว่าโดยภาพรวมนะครับก็ถือว่างบผลประกอบการของตัวบริษัทก็เหมือนดีขึ้นละกันนะครับเพราะว่าตัวบริษัทเนี่ยมีกำไรก็ถือว่าโอเคแล้วในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับในไตรมาสล่าสุดเนี่ยตัวบริษัทนะครับมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 3,298.61 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 598.31 ล้านบาทนะครับซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหนี้สินหมุนเวียนนะก็คาดว่าน่าจะเป็นหนี้สินที่เอาไปดำเนินงานนะครับเอาไปปล่อยกู้อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับการเงินนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 2,627.71 ล้านบาท ก็ถือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับเราย่อยลงไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกำไรสะสมด้วยนะครับ ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยกำไรสะสมอยู่ที่ 1,515.24 ล้านบาท ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ เมื่อคิดเป็นค่า DE นะครับเราก็จะพบว่าค่า DE ของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ระดับ 0.22 เท่าเท่านั้นเองนะครับถือว่าบริษัทแบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับ BROOK ก็ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจนะถ้าเราดูกันในเรื่องของงบการเงินพื้นฐานประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้รวมถึงในเรื่องของ story แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มทุนด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้าเข้าไปตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับการเข้าไปถือลงทุนยาว อาจจะเหมาะกับการเข้าไปเก็งกำไรซะมากกว่านะ เพราะว่าเท่าที่ดู performance ในการเติบโตของราคานะครับ ย้อนหลังกลับไป 5 ปีเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะหวือหวาอยู่พอสมควรนะ ในช่วงระยะล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของความถูกความแพงในเรื่องของค่า PE นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยค่า PE อยู่ที่ระดับ 11.82 เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า PE ก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ แต่ไม่ถือว่าต่ำมากนะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ในขณะที่ค่า PBV ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ 2.49 เท่า ก็ถือว่าค่า PBV ก็ค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับที่ผ่านมาของเขานะ ก็อย่างที่บอกครับราคามันมีการปรับตัวขึ้นในช่วงล่าสุดที่ผ่านมา มันก็เลยมีผลในเรื่องของค่า PBV นั่นเองนะครับสำหรับอัตราการจ่ายปันผลของตัวบริษัทนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 9 จุดกว่าๆนะครับ 9% กว่าๆเนี่ยถือว่าให้ปันผลค่อนข้างเยอะนะ ในปัจจุบันเนี่ยให้ปันผลอยู่ที่ 5.07% นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ให้ปันผลค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ให้เยอะมาโดยตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2560 มาจนถึงณปัจจุบันนะครับ โดยปีที่แล้วเนี่ยให้อยู่ที่ 15.23% ด้วยนะสำหรับหุ้น BROOK นะครับ สำหรับราคาในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 79 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น BROOK ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น ซึ่งการขึ้นมาในครั้งนี้นะครับก็เป็นการขึ้นมาพร้อมๆกับ volume ที่เข้ามา support ด้วยนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเปิด gap แล้วก็กระโดดขึ้นมาค่อนข้างไกลนะ และตอนนี้นะครับราคาก็เริ่มมีการ sideway นะครับเพื่อที่จะเลือกทางจะไปต่อหรือว่าจะปรับตัวลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งความเสี่ยงของหุ้น BROOK ก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเราดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น RSI ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ในโซน overbought ค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ก็คือไต่อยู่ตรงโซน overbought อย่างนั้นแหละนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะมีการขายออกมานะครับ พอขายออกมาเนี่ยราคามันก็จะมีการปรับตัวลงมาถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะมีstory ให้เรา ได้สนใจอยู่ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าไปลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ อันนี้แต่ว่าอีกอันนึงที่ความเสี่ยงนะก็น่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุน มันจะมีในเรื่องของ dilution effect เข้ามานะครับ ก็คือราคาหุ้นมันจะมีการปรับตัวลงมา ตามจำนวนหุ้นที่มีการเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมเนาะซึ่งผมเลยมองว่าราคาตรงบริเวณนี้อาจจะเหมาะกับการเข้าไปเก็งกำไรซะมากกว่า ก็คือให้เราดูบริเวณตรงเส้น MA 24 วันนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมาสัมผัสตรงเส้น MA 24 วันแล้วมันไม่ค่อยหลุดไปไหนนะครับ ซึ่งพอมันหลุดเนี่ยก็หลุดลงไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ถ้าเอาให้ชัวร์เลยก็น่าจะเป็นตรงบริเวณเส้น MA 75 วันนะครับ แต่ว่ามันก็น้อยครั้งเนาะกว่าที่ราคาจะลงไปสัมผัสที ดังนั้นถ้าเอาแบบชัวร์ๆแบบไม่ต้องชัวร์ดิ เอาแบบใจร้อนอ่ะก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณเส้น MA 24 วันนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ก็ถ้าเกิดว่าราคามันมาหาที่แนวรับตรงเส้น MA 24 วันแล้วเลือกที่จะไปต่อ แนวต้านแรกที่ผมมองเอาไว้ก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณสัก1บาท5สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวต้านแรกๆแหละ ที่จะขึ้นไปหาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ตามที่ผมบอกไปตอนแรกเลย ณตอนนี้นะครับหุ้น BROOK ก็อาจจะเหมาะกับการเข้ามาเก็งกำไรซะมากกว่า เพราะว่าระดับราคาณตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างขึ้นมาสูงเหมือนกันเนาะถ้าเราดูจากเส้น RSI นะครับในกราฟรายสัปดาห์ตอนนี้ก็ไต่อยู่ตรงโซน overbought ซึ่งมันหมายความว่าตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแน่นอนครับมันก็มีโอกาสที่จะมีการขายออกมาทำกำไรเนาะ ซึ่งแน่นอนครับการขายเนี่ยราคามันก็จะต้องมีการปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นการถือหุ้น BROOK ในตอนนี้ถ้าถือแบบเผลอๆไปเนี่ยอาจจะติดดอยก็ได้นะครับเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับเขายังมีหุ้นเพิ่มทุนที่ได้สิทธิ์ในการเพิ่มทุนอยู่ที่40 สตางค์มันก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงไปหาราคาเพิ่มทุนก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของ story อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับก็อาจจะทำให้ราคาของหุ้น BROOK นั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ มันก็จะมีอยู่2อย่างนี่แหละครับที่เป็นความเสี่ยงแล้วก็ต้องไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่สนใจหุ้น BROOK นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ